จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ 1/69 ค่ะ ก็ คณะนี้ก็เฉลี่ยประชุมไม่เป็นไร นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะส่วนหลักๆก็เป็นเรื่องของการสถานการณ์หรือรายงานผลการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้ก็มีหลายหน่วย นะคะให้ทางที่ประชุมทราบถ้าใครมีประเด็นสอบถาม
ครับจากนี้ที่ประชุมพร้อมแล้วครับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัด108ครับจำนวน10หน้านะครับทางฝ่ายเลขาธิการนะครับได้ส่งรายงานประชุมให้กับคณะกรรมการได้นะครับท่านโยธินชาญวีรกูล นะครับ ในฐานะผอ.สรุปสถานการณ์ด้านความมั่นคงรวมทั้งกลุ่มของการงานของกรมนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
คดีสำคัญเมื่อวันที่ 28 กันยายน 2568 ที่จุดตรวจร่วมมั่นคง 3 แยกของพุทธศักราช 2550 จึงกำหนดให้ทุกพื้นที่ในจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเขตควบคุมการเผาและกำหนดมาตร
ครบทุกหน่วยงานไหม ต่างอำเภอพื้นที่ต่างอำเภอ
จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ 1/69 ค่ะ ก็ คณะนี้ก็เฉลี่ยประชุมไม่เป็นไร นะ ก็ไม่เป็นไรนะคะส่วนหลักๆก็เป็นเรื่องของการสถานการณ์หรือรายงานผลการดำเนินงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี้ก็มีหลายหน่วย นะคะให้ทางที่ประชุมทราบถ้าใครมีประเด็นสอบถาม